พี่น้องเอ ถ้าฉันเป็นผู้แทนนี่ ฉันจะขับเคลื่อนปัญหาต่างๆของหาดใหญ่ไม่ใช่ในฐานะของผู้แทนเพียงอย่างเดียว เพราะอีกฐานะหนึ่งของฉันก็คือฉันเป็นผู้ได้รับผลกระทบเป็นผู้ประสบภัยกัน น้ำท่วมหาดใหญ่นี่เราไปช่วยคนอื่นแต่หันมาเล่ลบล้างลูกฉันก็ลอยคอโพงเพลงโพงเพลงอยู่ ของที่เราสต็อกไว้ขายตั้งหมดในออนไลน์เสียหายตั้งหมด เพราะนั้นในความเข้าใจความเจ็บปวดของพี่น้องในหาดใหญ่ตั้งหมด ฉันว่าฉันไม่แพ้ใคร แล้วสิ่งตั้งหมดต่างๆที่พูดมานี่จะได้รับการขับเคลื่อนขับเคลื่อนในเวทีของรัฐสภา ก่อนที่จะไปถึงการแก้ไขปัญหาทั้งหมด พี่น้องจะต้องให้รัฐยอมรับอย่างจริงใจก่อนว่าการบริหารจัดการน้ำในหาดใหญ่ครั้งหมดครั้งนี้ในปีหกแปดมันโคตรที่จะล่มแล้วเลย ถ้าไม่หล่อมแล้วคนไม่นอนเคาะลอยคออยู่เจ็ดแปดวันต้องไม่มีคนตายมาขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่รัฐจะต้องยอมรับก่อนอย่างจริงใจ จริงใจประการที่สองก็คือไอ้สิ่งต่างๆที่หลับปากเขาวายนั้น ถ้าฉันเป็นผู้แทนฉันจะไปตามให้หมด เบี้ยเยียวยาหลับปากเขาวายนู้ไปเดินเมื่อจ่าบ้านบอกก็ไม่ได้ที่เพน ได้กะส่วนหนึ่งแต่ยังมีส่วนที่ไม่ได้ ค่าซ่อมบานเซ่เมื่อนกาวเตอไปตามคนหาดใหญ่เลยแต่ได้สักบาทแล้วไม่ล่ะ ชาวบ้านในความรู้สึกที่เขาฝากพวกเราว่าเราจะเป็นความหวังของคนที่จะเป็นผู้แทนของชาวบ้านคือไปตามให้เขาที่ตาปลอสักบาทแดงเดียวว่าเขายังไม่ได้ที่ นี่คือหน้าที่ของผู้แทนปลอก็รู้สึกเมื่อรัฐบาลอ่ะฮกตั้งไว้ ขาปลงศพเขาสูญเสียผู้นำครอบครัวแล้งตั้งแต่วันแรกให้เขาช่องลาน เธอลงไปเช็คเล่ตากี่คนที่เขาได้แล้วบางคนผู้นำครอบครัวตายนะ คือคนแต่ห้าเบียร์รักในครอบครัว แต่เบียร์นี้ไม่รู้อยู่ไหนยังไม่รู้ย้ายชาวบ้านแบบพลือที่ ประชาธิปัตย์ลงมาตั้งแต่วันแรกที่น้ำท่วมเรามีสิ่งที่จะผลักดันนั้นสามเรื่องเดี๋ยวจะมาแล้งกันในหยกสองไม่ว่าจะเป็นหลักการเยียวยาการป้องกันหรือการสร้างอะไรบางอย่างไหมเพื่อจะตัดหยดน้ำให้ผ่อนจากหาดใหญ่เพราะรู้หาดใหญ่มันในกระทะหัวใจคือตั้มพลือก็ได้ให้น้ำลงเล่ไวที่สุดหรือผ่านเมืองไวที่สุดไอ้นี่ประชาธิปัตย์คิดตังไว้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดกันยกที่สอง แต่เบื้องต้นสิ่งแหลกเนี่ยหนังแรงกับคุณทรงพลหรือหอการค้าหมดเวลาพอดี
ค่ะ เอาไป
พี่น้องเฮ เรื่องของน้ำท่วมหาดใหญ่นี่ประชาธิปัตย์เราลงมาประมาณห้ารอบได้แหละถึงเก็บข้อมูลทั้งหมดจนไปเป็นชุดนโยบาย มันมีอยู่ซ้ำเรื่องซ้ำระยะที่ทำด้วยกันไม่ว่าจะเป็นระยะยาวระยะกลางและก็สั้น พี่น้องเข้าใจสภาพเมืองเหมือนกันที่ทุกคนเข้าใจว่าเมืองเราเป็นเมืองที่น้ำผ่าน แต่ว่าโครงสร้างของนุ่นลือพังเมืองต่างๆมันเป็นอุปสรรคในการขว้างน้ำทางเพน อย่างเช่นนุ่นตุกเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถบุรีรัมย์เมนในขว้างน้ำสิ่งเราเนี่ยพอเห็นปุ๊บเราวันนั้นพอน้ำท่วมตั้งแต่หยิบเสหยิบห้าเล่โลเลยน้ำเด็ดทั้งหมดถึงไปกองอยู่ที่ลพบุรีราเมตทั้งเพน อันเนี้ยจึงเกิดเป็นนโยบาย street canal เพื่อที่จะยกบางจุดให้น้ำลอดได้ง่ายน้ำมาพันหนึ่งในอยู่พันได้ลอยเลือติดในเมืองกาวลอยพอมาพันติดกาวมาพันติดกาวในเมืองมันก็สูงขึ้นเรื่อยมันก็เป็นอยู่พะเนีย เพราะนั้นประชาธิปัตย์ก็เลยต้องการที่จะผลักดันถ้าอภิสิทธิ์เป็นนายก street canal ในการที่จะขยายช่องทางต่างๆให้น้ำพันเมืองได้ง่ายเกิดขึ้นได้แน่นอนพี่น้องแล้วถ้าไม่เกิดแล้วฉันก็ดันอยู่นั่นนะดันอยู่ทุกวันทุกคืนดันอยู่ปานนั้นแหละเกิดได้ได้ แต่เรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องโครงการใหญ่ๆมันเกิดขึ้นไล่วันนาเทียนวาจุลี่นี่เมื่อไม่กี่วันนี้ทั่วแม่ลาวนี่ปีนี้ยังไม่ได้ทำไรที่ทำปลือได้มั่ง เราต้องการที่จะผลักดันให้มีการสร้าง เมืองคูแฟดดิจิตอลให้มันสมกับยุคสมสมัยเราไม่ใช่เมืองที่อยู่เซสิบปีที่แล้วที่ ข้อมูลทางมดเทลัดมีของกระทรวงทบวงต่างๆเอามาอยู่ในโทรศัพท์นี้ตึงสร้างเป็นหาดใหญ่โคแควด ปอนามมาปุ๊บในหนาเทียนแกทิมเข้าไปในโทรศัพท์ได้เลยว่า จันวีโลดนามกำลังเข้าเลยอีกสามชั่วโมงนาเทียนแคบเก็บเสื้อผ้าไปตาทองมีขี้บาทผ้านี้ไปก่อน น้ำกำลังมาจากเขาคอหงแล้วโมเตอยู่คอหงแค่ไปตาพันเนี่ยซักซ้อมทุกอย่างได้โลพอจิ้มไปปุ๊บ นาเทียนไปคอยบนโขกเดี๋ยวจะมีรถทหารมารับตึงนี่อะไรปีนี้เธอกินแล่ตาฉันเอาคนป่วยโรคไตไปตั้งแคลกอยู่บนโขกคนตกสามชั่วโมงแกยังตั้งอยู่เหมือนเดิมไปนั้นไม่มีใครเหมาแกไปเลย แต่ถ้ามีแผนขู่แฟดจำลองดิจิตอลยุคนี้มันทำได้อยู่แล้วเธอ คือทำไม่ได้บอกได้หมดไปไหนหมออ๋อคือศูนย์อพยพตีซ่าขนและดีตีสดเคลื่อนนาเทียนจากหลอดทหารมาวายหมอตังพลึกแกฟอกไตหมอมีพร้อมหมดไอเนี้ยควรจะยูนเดือดซับให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนได้หลับรูไปพร้อมกันแหละว่าจัดการกันเป็นพลืออีไปหรืออีอยู่ต่อ เพราะนั้นพี่น้องสุดท้ายนี้ฝากไว้ว่าการบริหารจัดการที่ดีมันอาจจะไม่ได้ทำให้เมืองโตขึ้นแต่
อ่า
เอ่อพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับ ก่อนที่จะพาหาดใหญ่ไปข้างหน้าผมว่าสิ่งแรกจะต้องทำให้รัฐเนี่ย มีความจริงใจที่จะรับรู้และเข้าใจว่าหาดใหญ่คือเครื่องผลิตผลิตเงินสำคัญที่เราสร้างเงินให้กับประเทศมายาวนาน ถ้าเครื่องผลิตเงินเครื่องนี้ผลิตมาหลายสิบปีจนมาวันหนึ่งน้ำท่วมมันพัง รัฐต้องมีความจริงใจที่จะพยายามจะซ่อมแซมเครื่องผลิตเงินเครื่องนี้อย่างจริงจัง ก่อนที่จะพาเมืองเดินไปถึงอนาคตข้างหน้าให้ลูกหลานมีการมีงานมีเงินมีธุรกิจต่างๆคึกคักมากยิ่งขึ้นผมว่าต้องย้อนกลับมาที่พื้นฐานเดิมก่อนคือฟื้นฟู กลับมาทำให้ผู้ประกอบการต่างๆเขากลับมาลุกขึ้นมายืนได้ ประชาธิปัตย์จึงมีนโยบายในการฟื้นฟูหาดใหญ่ ให้บรรดาผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายไหนก็ตามแต่ได้ได้ลุกขึ้นมายืนได้เราผลักดันซอฟท์โลนคือเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยให้กับบรรดาผู้ประกอบการถ้าคุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลังเราตั้งเป้าว่า สี่แสนรายของผู้ประกอบการด้วยเม็ดเงิน สี่หมื่น ล้านบาทจะลงสู่หาดใหญ่ครับ เรื่องประการต่อมาตอนนี้เรารับรู้ดีว่านักท่องเที่ยวหายจากหาดใหญ่ไปเยอะมากมันคงจำเป็นต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยว มีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างๆได้รับรู้ว่าหาดใหญ่สะอาดแล้วมาเที่ยวได้แล้วมากินมานอนที่นี่ได้แล้วเส้นทางการท่องเที่ยวต่างๆคงจะต้องเชื่อมโยงมากับหาดใหญ่มากยิ่งขึ้นเพื่อให้เขามาแวะมากินมานอนที่นี่ ส่วนเมื่อกี้ท่านประธานหอการค้าท่านถามว่าทำอย่างไรให้มีการได้เพิ่ม การลงทุนหรือขยายหาดใหญ่ให้โตขึ้นประชาธิปัตย์เรามีนโยบายในการสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่หลายๆตัวนะครับที่จะใช้กับประเทศนี้ และเราเล็งเป้าว่าหาดใหญ่จะเป็นฐานสำคัญในเอาเครื่องมือในการผลิตเงินต่างๆลงสู่หาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยวที่เป็นเกรดพรีเมียมขึ้นอุตสาหกรรมของการ ผลิตเครื่องมือขั้นสูงเช่นผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ลงมาอยู่ในหาดใหญ่เพื่อให้ลูกหลานของท่านทั้งหลายที่จบไม่จำเป็นต้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่หาดใหญ่จะไม่แพ้กรุงเทพและเป็นเสมือนหนึ่ง เมืองหลวงสำคัญของประเทศแห่งที่สองเช่นเดียวกันนะครับ และก็อีกอุตสาหกรรมหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมของการ ผลิต อาหารแปรรูป เรามีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือทำยังไงให้มันพรีเมียมขึ้นแล้วให้หาดใหญ่ให้สงขลานี่กลายเป็นครัวสำคัญของโลกในการที่จะส่งออกอาหารต่างๆทำให้เม็ดเงินต่างๆการจ้างงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นอันนี้คือเป้าหมายที่มีไว้นะฮะแต่หาดใหญ่มันต้องกลับคืนมาในสภาพเดิมก่อนแต่ตอนนี้เครื่องผลิตเงินเครื่องนี้ ต้องการการซ่อมแซมจากรัฐจึงวิงวอนไม่ว่ารัฐบาลไหนนะครับมองหาดใหญ่เป็นเครื่องผลิตเงินสำคัญก่อน